สวัสดีครับทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้าน BoonHealthy Channel นะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ แล้วก็ผู้ที่เข้ามารับชมย้อนหลังด้วยครับเอ่อวันนี้ตกเวทีไปสองรอบแล้วนะครับ อันนี้ อี พี สาม นะครับ ก็จะพาปั่นจักรยานไปชมบรรยากาศทางเข้าหาดทรายดำบริเวณถนนตัดใหม่นะครับ ระยะทาง หกร้อยสิบห้า เมตร เดี๋ยวเราไปรับ รับชมรับฟังด้วยกันเลยนะครับ ครับเมื่อกี้ก็ตกเวทีไปสองรอบนะครับ ก็ได้บรรยากาศครบ บริเวณภายรอบนอกของ ทางเข้าหาดทรายดำได้ครบแล้วนะครับ ครบรอบแล้ว แล้วคราวนี้ก็ยังเหลืออีก หกร้อยสิบห้า เมตรนะครับ ซึ่งเป็นบรรยากาศของถนนตัดใหม่เข้าหาดทรายดำ แล้วก็เมื่อกี้ยัง ยังได้ไม่ครบก็เลย ตั้งกล้องไลฟ์อีกครั้งหนึ่งนะครับ รอบนี้เป็นรอบที่สามแล้วนะครับ เป็น อี พี สาม เพราะว่าเข้าไปข้างในเนี่ย ถ้าเกิดไลฟ์สดเนี่ย อย่างที่เรียนหรือว่าอย่างที่บอกให้ทุกท่านทราบนะครับ ว่าสัญญาณสัญญาณเน็ตนี่จะจะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับ ก็จะตกเวที นี่คือ บรรยากาศภายในถนนตัดใหม่เข้าหาดทรายดำนะครับ ซึ่ง กำลังมีการก่อสร้างนะครับ นี่ก็ ตั้งกล้องไลฟ์สด ด้านด้านตั้งเนาะ ถ้าตั้งด้านนอนเนี่ยสัญญาณจะรับสัญญาณได้ไม่ดีนะครับ ก็ไม่สามารถไลฟ์สดได้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังย้อนหลัง แล้วก็เพื่อนๆพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ที่เข้ามาทักทายให้กำลังใจด้วยนะครับ ก็บรรยากาศอย่างที่เห็นนะครับ ตอนนี้ก็มีการปูแผ่นพื้นนะครับ แผ่นพื้นฟุตบาทนะครับ ส่วนระบบไฟก็ ไฟฟ้าแรงสูงหรือว่าแรงต่ำก็ติดตั้งเรียบร้อยแล้วแหละนะครับ ก็จะเหลือไฟฟ้าส่องสว่างนะครับ ระบบ ระบายน้ำก็ยังไม่เรียบร้อยนะครับ ก็มีการใส่ตะแกรงเหล็ก แล้วก็มีการหล่อ ปูนปิดปาก เป็นหล่อปูนใส่ตะแกรงเหล็กนะครับ ฝาท่ออะไรเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็จะมีเสาจราจร เสาป้ายจราจรเนาะ ซ้ายมือคือ ป้ายโครงการนะครับ ซ้ายมือคือป้ายโครงการนะครับ เป็นโครงการจัดรูปที่ดิน เพื่อพัฒนาพื้นที่บริเวณทางเข้าหาดทรายดำ อำเภอแหลมงอบจังหวัดตราดนะครับดำเนิน การโดยกรมโยธาธิการและผังเมืองนะครับ นี่คือศาลา นะครับศาลาสำหรับ เป็นศาลาพักนะครับ สำหรับผู้ที่เข้ามา ชมบรรยากาศที่ หาดทรายดำนะครับ เป็นพื้นที่สาธารณะ ใช้ประโยชน์ร่วมกันนะครับ เป็นพื้นที่สาธารณะใช้ประโยชน์ร่วมกันสำหรับ ผู้ที่เข้ามาใช้บริการหรือว่ามาออกกำลังกายที่ ถนนตัดใหม่เข้าหาดทรายดำนะครับ แล้วเราก็ปั่นจักรยานไปต่อเลยนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ ไลฟ์สามรอบแล้วนะครับวันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ยี่สิบเอ็ดสิงหาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบ ห้านะครับบรรยากาศยามเช้าอากาศสดชื่นมากเลยครับที่ ถนนตัดใหม่เข้าหาดทรายดำนะครับมาสูดอากาศบริสุทธิ์ด้วยกันครับทุกคนครับ เช้าๆอย่างนี้ก็ เป็นวันหยุดวันพักผ่อนถ้าท่านใดทำงานก็ จะตื่นสายนิดนึงเพราะว่า เป็นการพักผ่อนนะครับการพักผ่อนนอนหลับก็เป็นการพักผ่อนที่ดีนะครับแต่ถ้าเกิด ใครพักผ่อนเพียงพอนะครับ หกถึงแปด ชั่วโมงก็ ควรจะตื่นเช้าๆออกมาสูดอากาศบริสุทธิ์นะครับ นะฮะ อากาศบริสุทธิ์ในสิ่งแวดล้อมที่ดีๆนะครับที่สัปปายะ เพียบพร้อมนะฮะ อย่างเช่นที่นี่นะครับที่แหลมงอบเราก็ มีแหล่งธรรมชาติที่อากาศบริสุทธิ์เยอะแยะมากมายนะครับอันนี้คือป้ายโครงการให้ขอไปป้ายบอกทางนะครับป้ายจราจร เป็นป้ายแรกนะครับซ้ายมือไปแหลมงอบขวามือไป อำเภอเมืองตราดนะครับ เราก็ เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายมาถนนเส้นนี้คือถนน สามหนึ่งสี่แปดนะครับ สามหนึ่งสี่แปด ตราดแหลมงอบนะครับ บริเวณนี้คือหมู่หกบ้านกลาง วันนี้อากาศดีนะครับ อากาศดีไม่มีฝน แดดก็ยังไม่ออกนะครับ ซ้ายมือคืออบต.แหลมงอบนะครับ อบต.แหลมงอบก็ที่ทำการอบต.แหลมงอบ อีกสามร้อยเมตรเป็นทางเข้าหาดทรายดำ เป็นทางแยก ขวามือคือไปรษณีย์แหลมงอบนะครับ ที่ทำการไปรษณีย์แหลมงอบ อยู่ในพื้นที่หมู่หกบ้านกลาง รอบนี้ อี พี สาม แล้วนะครับ ตกเวทีรอบนี้คงไม่ไม่ไลฟ์สดอีกแล้วนะครับ ในวันนี้เนาะ ซ้ายมือไป หาดทรายดำนะครับ อันนี้เราจะตรงไปเนาะ ตรงไปดู ชุมชนหมู่หกบ้านกลางใน บริเวณถนนหกเลนจราจรนะครับ ถ้าไปซ้ายมือก็จะเป็นโรงพยาบาลแหลมงอบ ขวามือก็คือ สหกรณ์การเกษตรแหลมงอบหรือว่าปั๊มบางจาก บริเวณนี้คือ กมสิบแปดนะครับ ถ้าฝนตกหนักๆนะครับ บริเวณนี้นะ เลนจราจรที่หนึ่งที่สอง ทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวาเนี่ยน้ำก็ จะขังรอการระบายนะครับ บริเวณนี้คือหมู่หกบ้านกลางนะครับ การจราจรหกช่องจราจร ถนนกว้างมากนะครับ กว้างหกหกเลนหกช่องจราจร ก็จะมี ผู้ที่ชื่นชอบหรือว่ารักสุขภาพมาปั่นจักรยาน แล้วก็ มาวิ่งออกกำลังกายในช่วงเย็น ช่วงเช้าช่วงเย็นบางทีเช้ามืด เช้ามืดก็มีเนาะ ครับบางคนมาออกกำลังกายตอนเช้ามืดวิ่งออกกำลังกาย เพราะเขามีไฟส่องสว่าง นะครับ แต่ว่าช่วงนี้หน้าฝน หน้าฝนก็จะไม่ค่อยมีคนเยอะเท่าไหร่ แต่วันนี้อากาศดีนะอากาศดี ฝนไม่ตกดีดู พยากรณ์อากาศจากภาพถ่ายผ่านดาวเทียมแล้วนะครับของ สัตหีบเนาะ เข้าไปดูแล้วก็ ดูเมฆฝนแล้วไม่มีลอยมาทางแหลมงอบ มีไปทางเมืองตราดก็เลย ถือโอกาสมาปั่นจักรยานออกกำลังกาย สำหรับผู้ที่ใช้รถยนต์นะครับช่องซ้ายสุดบริเวณ แยกไฟแดงแหลมงอบเนี่ยผ่านตลอดนะครับ ช่องซ้ายสุด ผ่านตลอดแล้วคราวนี้ถ้าเกิดเรามา ปั่นช่วงไฟแดงเนี่ยเราก็ต้องระวังหลังด้วยนะครับเพราะว่า คนที่ขับรถมาข้างหลังเนี่ยเขาก็จะมาช่องซ้ายสุดเหมือนกัน นะไฟแดงเขาก็ผ่านตลอด ขวามือคือโลตัสครับเมื่อกี้ แยกขวามือก็จะไป แหลมงอบบางกระดานนะครับ แหลมงอบบางกระดานหรือว่า ทางหลวงหมายเลขตร สามหนึ่งห้า นะครับ ตรงไปก็จะเป็นแหลมงอบปตทตราด นะครับ ซ้ายมือด้านหน้าที่เห็นนะครับ ก็จะเป็นป้าย ถนนนะครับสามหนึ่งสี่แปด ซ้ายมือก็จะเป็นร้านลมโชยแหลมงอบนะครับร้อยเมตรซ้ายมือก็เป็นร้านบะหมี่เกี๊ยวร้านที่นี่เขาอร่อยมากเลยครับ ขวามือก็เป็นแหลมงอบมินิมาร์ท แล้วก็ร้านค้า นะครับตรงจุดสิ่งที่สังเกตได้อีกจุดหนึ่งนะครับ ข้างหน้าที่เห็นเป็นต้นจามจุรีใหญ่ๆนะครับก็คือ วัดแหลมงอบนะครับ ภายในพื้นที่ข้างหน้าก็คือจำกัดความเร็ว สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทุกประเภทนะครับ เข้าเขตเทศบาลแหลมงอบ นะครับ เข้าเขตเทศบาลแหลมงอบขวามือคือวัดแหลมงอบ นี่คือวัดแหลมงอบนะครับ ให้ชม หมาดูด้วยนะครับ ซ้ายมือคือร้านเจ๊แดงของฝาก ซ้ายมือนี่คือเลี้ยวเข้าทางเข้าหาดทรายด นะครับ แต่ว่าวันนี้ ไม่เข้านะครับ จะพาไปวนกระโจมไฟแหลมงอบก่อน ไปวนกระโจมไฟแหลมงอบนะครับ ขับผ่านชุมชนแหลมงอบ ดูตลาดเช้า ซ้ายมือร้านกาแฟนะครับ ร้านกาแฟสดแหลมงอบ ขวามือคือ เทศบาลแหลมงอบนะครับ นี่เลย เทศบาลตำบลแหลมงอบนะครับ สำนักงานเทศบาลตำบลแหลมงอบ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังแล้วก็ผู้ที่เข้ามาชมย้อนหลังด้วยนะครับ ซ้ายมือคือธนาคารกสิกรแหลมงอบนะครับ ช่วงนี้ก็ ถนนสองเลนนะครับ มีสลับให้จอดวันคู่วันคี่นะครับ เป็นชุมชนแหลมงอบ สองเลนนะครับ เป็นชุมชนหนาแน่นนิดนึงนะครับ ด้านหน้านะครับ ซ้ายมือจะเป็นที่ดินแหลมงอบ ขวามือก็คือสถานีตำรวจภูธรแหลมงอบนะครับ ถัดจากที่ดินแหลมงอบก็จะเป็น ที่ทำการอำเภอแหลมงอบที่ว่าการอำเภอแหลมงอบนะครับขออภัยที่ว่าการอำเภอแหลมงอบ แล้วก็ขวามือก็จะเป็นโรงเรียน ชุมชนแหลมงอบนะครับ นี่คือ ที่ว่าการอำเภอแหลมงอบนะครับ ส่วนทางขวามือก็คือ โรงเรียนชุมชนแหลมงอบนะครับ แล้วก็ขับตรงไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้ตลาดเช้าคนน้อย ก็อากาศเหมือนฝนจะตก คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เพราะว่าฝนมันจะตก แต่ว่าดูพยากรณ์อากาศแล้วฝน ฝนเลยนะฝนผ่านไปทางเมืองตราดนะครับ ภาพถ่ายจาก จานดาวเทียมนะครับ ก็ไม่แน่นะครับ เพราะว่าที่ตราดเนี่ย ฝนแปดแดดสี่นะเห็นแดดเปรี้ยงๆเนี่ยฝนก็ตกได้ นี่คือสภาพสุดแผ่นดินตะวันออกนะครับ เช้าวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนะครับ ข้างหน้าคือกระโจมไฟ ซ้ายมือคือป้ายสุดแผ่นดินตะวันออก เป็นอีกหนึ่งจุดเช็คอินนะครับ ที่คนที่เข้ามาเที่ยวชมก็มักจะมาถ่ายภาพ ถ่ายภาพบรรยากาศเป็นที่ระลึก ที่เห็นข้างหน้านู้นคือเกาะช้างนะครับ นี่คือทะเลแหลมงอบ วนอีกหนึ่งรอบนะครับ ทะเลแหลมงอบ ป้ายสุดแผ่นดินตะวันออก ข้างหน้าคือสะพานท่าเทียบเรือแหลมงอบนะครับ ท่าเทียบเรือประมงแหลมงอบของกรมเจ้าท่ากระทรวง กระทรวงคมนาคม รอบนะครับนะ เช้าๆก็จะมีนักท่องเที่ยว นะมาเที่ยวชมแล้วก็ถ่ายภาพ ตามที่เห็นเลยนะครับ ลมลมแรงเนาะ ลมค่อนข้างแรง สวัสดีครับ ตึกที่เห็นข้างหน้านี้นะครับก็คือ เอ่อมีการ จะเริ่มสร้างนะครับเป็นเซเว่นพบกันเร็วๆนี้นะครับ มีการปรับปรุงนะครับ เพื่อ กระตุ้นเศรษฐกิจของเอาอนุมัติให้เซเว่นลงมาสร้างพื้นที่ในพื้นที่ได้นะครับ ก็จะมีศูนย์จำหน่ายอาหาร มีป้ายจุดเช็คอินนะครับ นี่คือเสด็จพ่อรอห้านะครับ สวัสดีครับพี่น้อยทีเคนะครับ แล้วก็ สวัสดีครับ เอ็ม ดี Sky นะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สุดแผ่นดินตะวันออกแหลมงอบจังหวัดตราดนะครับ ก็พาทุกท่านมาชมบรรยากาศนะครับ ปั่นจักรยานมาชมบรรยากาศเห็นไหมฮะ นี่คือ จุดเช็คอินอีกหนึ่งจุดนะครับ แอดตราดแหลมงอบนะครับ ขอบคุณเอื้อยน้อยมากด้วยครับเด้อเอื้อยน้อย น้อยทีเคจากสปปลาวนะครับ เอฟ ซี BoonHealthy นะครับ เป็นเพื่อนกันใน YouTube ก็เข้ามาทักทายให้กำลังใจแล้วก็ อีกท่านหนึ่งด้วยนะครับ เราจะปั่นจักรยานต่อนะครับ ออกไปที่ ชุมชน ยายม่อมนะครับ ด้านหน้าที่เห็นคือสำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับทททประจำจังหวัดตราด นะครับ ขวามือก็จะเป็น ที่ทำการประภาคารแหลมงอบ ซ้ายมือก็จะเป็นตำรวจน้ำนะครับ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวา เลี้ยวขวาเข้าชุมชน เลี้ยวขวาเข้าชุมชนนะครับ ชุมชนนี้เป็นแหล่งรวมของฝากในแหลมงอบนะครับ ร้านค้าของฝากอาหารทะเล ร้านชุมชนนี้ อาหารทะเลร้านของฝาก ขวามือนะครับ คือบริเวณพื้นที่สาธารณะสวนสาธารณะ ที่เรียกว่าหาดทรายเทียมนะครับ ก็จะเป็นที่ พักผ่อนหย่อนใจออกกำลังกายของคนแหลมงอบจุดนี้ก็เป็นพื้นที่รับผิดชอบของ เทศบาลงอบนะครับ เราจะพาไป ปั่นจักรยานไปชมนิดนึงนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ฮะ ขอบคุณเอ้น้อยนะที่ยังอยู่ด้วยกันนะครับเอ้น้อย แล้วคุณ เอ็ม ดี สกายนะครับ ก็บรรยากาศตอนเย็นๆนะครับ ก็จะมีคนมา เดินเล่นออกกำลังกายบริเวณ โดยรอบนะครับ ที่เห็นข้างหน้าคือ คือเกาะช้างนะครับ วันนี้ทะเล ก็ จะขุ่นนิดนึงนะ ไม่ค่อยใสเท่าไหร่ นะครับ คุณ เอ็ม ดี สกายส่งสติกเกอร์มานะครับ ขอบคุณนะครับที่ยังอยู่ด้วยกันนะครับ ที่เห็นข้างหน้าคือสุดแผ่นดินตะวันออกนะครับ เป็นกระโจมไฟ กระโจมไฟแหลมงอบนะครับ นี่คือเป็นเส้นทางเดินออกกำลังกายเดินวิ่ง ปั่นจักรยานออกกำลังกายของคนแหลมงอบนะครับ เช้านี้อากาศสดชื่นมากเลยนะครับ ข้างหน้านี้คือปลายสะพานนะครับ อ๋อรถรถขอบคุณมากครับรถ อ๋อครับครับรถรถจำได้แล้วจำได้แล้ว อ๋อ ขอบคุณมากที่เข้ามาทักทายเนาะ ครับ บรรยากาศข้างหน้าก็คือ เอ่อ ทะเลแหลมงอบมองเห็นเกาะช้างนะ ท่านใดที่มาเมืองไทยนะ อยู่ต่างประเทศเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะลงเกาะ ถ้าไม่ไปเกาะภูเก็ตก็จะมาเกาะช้าง เพราะว่าภูเก็ตเนี่ยใหญ่อันดับหนึ่งนะ เกาะช้างรองลงมาเป็นอันดับสอง เป็นที่พักตากอากาศบรรยากาศดีของคนที่ชื่นชอบทะเลหรือว่าอยากมาเที่ยวนะครับ เขาก็จะมาเที่ยวที่เกาะช้างแล้วก็เที่ยวที่ เอ่อ ภูเก็ตนั่นแหละครับ สวัสดีครับ โรสนะครับ โรสเคยไปใช่ไหม โอ้ใช่ใช่สองรอบแล้วขอบคุณมากครับโรสทะเลสวยมากใช่ครับ แต่ก่อนเนี่ยความเจริญยังไม่เท่าไหร่เนาะแต่ทุกวันนี้เจริญมาก แต่เวลาเจริญมากแล้วเนี่ยนะสิ่งแวดล้อมก็จะถูกทำลายเนาะแล้วก็ ช่วงโควิดเนี่ยเขาจะปรับปรุงเนาะปรับปรุงเยอะเลยนะครับ อเมริกาฝนตกทั้งวันเนาะ ที่นี่ก็หน้าฝนเนาะที่นี่ก็ตกเหมือนกันแหละแต่ว่าวันนี้ดูพยากรณ์อากาศแล้ว เมฆฝนมันไปทางตัวเมืองไงก็เลย ก็เลยมาปั่นจักรยานนะครับ ดูภาพถ่ายผ่านดาวเทียมแล้วมันโอเคมัน ลมพัดไปในเมืองแล้วอะแหลมงอบไม่มีตก แต่ว่าก็ยังครึ้มๆอยู่เห็นไหมฮะที่เกาะช้างก็ยังมีก้อนเมฆ ก็เลยเสี่ยงออกมาปั่นจักรยานออกกำลังกายทักทายเพื่อนๆนะครับ เพราะว่าตั้งใจว่าจะไลฟ์แล้วก็จะ กลัว จะได้ไม่ลืมกันนะครับ จะได้ เพื่อนๆจะได้ไม่ลืมกันนะครับ จะได้มาทักทายแล้วก็มาพูดคุยกัน สวยมากคุณน้อยทีเคบอกพี่น้อยบอกสวยมากอ่ะเดี๋ยวผมปั่นจักรยานต่อเนาะ เพราะว่า ปั่นจักรยานต่อแล้วก็คราวนี้จะไปที่ชุมชนยายม่อม อีกหนึ่งจุดเช็คอินนะครับ ในชุมชนยายม่อมก็จะ บรรยากาศก็จะสวยไม่แพ้กันนะครับ เป็น ชุมชน มุสลิม เป็นประมงพื้นบ้านประมงท้องถิ่นนะครับ เดี๋ยวพาเข้าไปชมบรรยากาศ ก็จะมีมัคคุเทศก์ท้องถิ่นนะถ้าเกิดใครมาเที่ยวที่นี่นะครับ มัคคุเทศก์ท้องถิ่นพาเดินชมวิถีชีวิตวิถีประมงพื้นบ้าน เข้าไปหมก ทรายดำนะครับ หมก หมกทรายดำเพื่อที่จะบำบัดดูแลสุขภาพนะครับ อันนี้ไม่เห็นคอมเมนต์แล้วนะปั่นจักรยานอยู่นะครับ ไม่เห็นคอมเมนต์ยังมองทางเดี๋ยวคอมเมนต์อีกทีนึงถึงชุมชนยายม่อมอีกประมาณสามร้อยเมตร ใช้เวลาปั่นไม่ถึง